การจะออกรถยนต์ป้ายแดงในตอนนี้นั้นน่ะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะแล้วก็มีหลายรุ่นให้เลือก แต่ว่าราคารถเนี่ยปกติเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะเพราะฉะนั้นก่อนจะออกรถแต่ละรุ่นเนี่ยนะคะก็ควรจะเลือกให้ดีก่อน พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยนอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่มันสวยงามโดนใจแล้ว ก็จะต้องคำนึงถึงความต้องการที่จะใช้สอยอย่างแท้จริง ที่สำคัญเนี่ยการผ่อนชำระจะต้องไม่สร้างภาระทางการเงินให้มากจนเกินไปค่ะ โดยจะขอนำเสนอเทคนิคในการเลือกซื้อ การสำรวจรถตรวจความต้องการในส่วนที่สอง คือความสะดวกในการใช้บริการ ผู้ซื้อรถยนต์มือหนึ่งเนี่ยควรพิจารณาตามความสะดวกในการนำรถเข้าใช้บริการหลังการขายที่ศูนย์บริการของค่ายรถที่เลือกต่างจากการเลือกซื้อรถยนต์มือสองที่ซ่อมหรือใช้บริการได้ตามอู่รถทั่วไปนะคะ โดยความสะดวกในการใช้บริการเนี้ยควรจะพิจารณาทั้งในแง่ของระยะทาง ระยะเวลาในการใช้บริการและคุณภาพในการให้บริการของแต่ละศูนย์ที่คุณสะดวกด้วยค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่ควรพิจารณาก็คือ ราคาขายต่อรถยนต์ป้ายแดงเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ ราคาจะลดลงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้ไปในปีแรกแน่นอนค่ะ แต่ที่แตกต่างกันนั่นก็คือ ราคาของรถยนต์แต่ละแบรนด์เนี่ยจะลดลงไม่เท่ากัน สะท้อนถึงความต้องการและปริมาณรถที่หมุนเวียนในท้องตลาด โดยรถยนต์ที่ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูงนั้นน่ะความต้องการที่จะซื้อต่อย่อมมีมากกว่ารถยนต์ที่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงแน่นอนค่ะ ราคาขายต่อก็ลดลงไม่มาก ความนิยมในแบรนด์ก็มีส่วนช่วยนะ ที่จะทำให้ราคาไม่ตกลงมากนะ ซึ่งองค์ประกอบของความนิยมมีหลากหลายอย่างค่ะ อย่างเช่น เทคโนโลยีของรถ ความพร้อมและจำนวนศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ และก็ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและอื่นๆ สนใจออกรถฟอร์ดวันนี้ ติดต่อที่เว็บไซต์ออกรถฟอร์ดวันนี้ ดอท คอม.